อ่ะ นะคะวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นในส่วนของ unit ที่สองเนาะเรื่อง job vacancy จากคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปในเรื่องของอาชีพ occupation อะไรต่างๆไปแล้วนะคะความแตกต่างของคำศัพท์เนาะรู้กันไปแล้วคราวนี้เรามาดูเรื่องของ job vacancy job vacancy คืออะไร คือสิ่งที่บ่งบอกถึง ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครคราวนี้ก่อนเราจะไปเข้าสู่อาชีพอะไรต่างๆ เราจะต้องมีการสมัครงานก่อนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีอย่างเช่น เราต้องมาดูก่อนในบริษัทเรามี company structure อะไรบ้างดูดูนะคะอ่ะดูอย่างตัวอย่างตรงนี้ข้างบนอ่ะอาจารย์จะเดินไปเรื่อยๆนะคะดูดู chairman นะคะ managing director นะคะ board of director department manager และ subordinate คราวนี้ใน company structure ทั้งหมดที่อาจารย์เอาขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปดูทีละความหมายกันเลยค่ะ อ่า มาดูของเรื่องของ vocabulary job title นะคะ job title ที่หนึ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอะไร เด็กๆทุกคนมักจะคิดว่า ซี อี โอ เนี่ยนะคะที่แท้จริงแล้วคือประธานบริษัท แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ถ้าเราแบ่งแยกตามหลักสากลในเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยนะคะทางยุโรปหรือทางโซนต่างประเทศเนี่ยเขามักจะเรียกผู้บริหารหรือประธานบริษัท หรือที่เรียกว่าเจ้าของบริษัทอะที่เราเข้าใจเป็น ซี อี โอ อะนะคะว่า chairperson หรือว่า president นะคะจริงๆมันมีคำหนึ่งเมื่อเทอมที่แล้วอาจารย์เคยสอนไปมันเป็นคำว่า chairman คราวนี้แหละทำไมเขาถึงเรียกว่า chairperson คะอาจารย์ เพราะว่าเราไม่ได้ระบุเพศเราไม่ทราบถูกไหมคะว่าประธานบริษัทเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้เป็น chairperson หมายถึงบุคคลที่เป็น ผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดขององค์กรนั้นๆนะคะหรือคำว่า president นั่นเองอ่ะต่อมานะคะคำต่อมานะคะความหมายของเขาเนาะ board of director นะคะ board of director board of director นะคะอ่าหัวหน้างานระดับสูง คือผู้ถือหุ้นนั่นแหละ เราเคยดูหนังแล้วก็แล้วก็เวลาอะไรมีคนบอกว่าวันนี้จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยคือ Board of Director นะคะอย่างเช่นสหพาณิชย์นะคะมีผู้บริหารอยู่สี่ฝ่ายอ่ามีผู้อำนวยการมีรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ฝ่ายอำนวยการ พวกนี้นะคะเขาเรียกว่า Board of Director หรือว่าบอร์ดบริหารซึ่งมีหน้าที่กำหนดนโยบายนะคะ policy ต่างๆของ องค์กรนั่นเองเนาะอ่าต่อมานะคะคำต่อมานะคะ อ่ะ หัวหน้างานระดับสูงนี่แหละสิ่งที่เรียกว่า ซี อี โอ เออแต่ยังมีอีกคำหนึ่งที่เรามักจะคุ้นๆหูก็คือ เอ็ม ดี แล้ว เอ็ม ดี อ่ะคืออะไรคะอาจารย์หนูเข้าใจมาตลอดว่า เอ็ม ดี กับ ซี อี โอ เนี่ยน่าจะเป็นผู้บริหารสูงสุด แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เอ็ม ดี ย่อมาจาก Managing Director นะคะแล้วก็ ซี อี โอ จะย่อมาจาก Chief Executive Officer นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการตำแหน่งนี้จะมีบริษัทละ หนึ่งถึงสอง คน คืออะไร คือหัวหน้าของผู้จัดการแผนกต่างๆ อีกทีหนึ่งเออเป็นหัวหน้างานระดับสูงอยู่ฝ่ายบริหาร แต่ไม่ได้มีอำนาจชี้ขาดเหมือนบอร์ดหรือว่า President นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย เอ็ม ดี หรือ ซี อี โอ เนี่ยจะคือหัวหน้าของผู้จัดการแผนกที่เราอยู่แผนกทุกแผนกอะค่ะที่มีที่มีหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนกหรือเป็นผู้จัดการแผนกเนี่ยจะต้องขึ้นตรงกับ ซี อี โอ หรือ เอ็ม ดี ท่านนี้นั่นเองอ่ะต่อมานะคะอ่ะหัวหน้างานระดับล่างก็คือหัวหน้างานของพวกเรานี่เองเราทำงานอยู่แผนกไหนนะคะเราก็จะต้องมีหัวหน้างานแผนกนั้นๆนะคะหรือที่เรียกอีกชื่อว่าผู้จัดการแผนกอย่างเช่นเราทำงานอยู่แผนกบัญชีนะเราก็จะต้องมีหัวหน้าแผนกบัญชีมีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อบอกว่าเราเนี่ยนะคะทำงานเป็นยังไงนะคะเราผ่านโปรไหมเออเข้าใจคำว่า probation ไหม probation คือการทดลองงานนั่นเองนะคะอ่านะคะมี department manager ไว้เพื่อตรวจรายละเอียดของงานการงานมีความผิดพลาดนั่นเองนะคะอาจารย์เคยบอกเราไปคร่าวๆแล้วว่าจริงๆแล้ว department manager เนี่ยก็คือ leader ของเรานั่นแหละแต่เป็น leader ที่อยู่ในทีมของแผนกที่เราทำงานอยู่หรือสังกัดอยู่อ่าทีนี้ไปดูต่อนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูในเรื่องของ department manager กันบ้าง ในองค์กรส่วนใหญ่นะคะเอ่อใน management ต่างๆ ขององค์กรเนี่ยมักจะมีการจัดการให้มี manager ในแต่ละแผนก ซึ่งหลักๆ แล้วที่อาจารย์ยกมาให้พวกเราดูในวันนี้นะคะก็จะมีอันแรกเลยเห็นที่ผู้ผู้ชายที่เขียนอยู่ไหมคะเออรูปผู้ชายที่เขียนอยู่นั่นคือ marketing manager marketing manager ทำอะไร เป็นฝ่ายการตลาดผู้จัดการฝ่ายการตลาดนั่นเองนะคะคอยกำหนดนะคะโปรโมชั่นเนาะเราจะไปออกไปขายสินค้าที่ไหนมีราคายังไง คิดแล้วกำไรหรือขาดทุนจะทำยังไงให้คนมาซื้อของได้เยอะๆเออหรือทำยังไงให้คนรู้จักบริษัทเราเยอะนี่คือหน้าที่ของ Marketing Manager ต่อมา Accounting Manager นะคะ Accounting Manager นะคะโทษทีค่ะจะเลื่อนสไลด์ผิดนะคะอ่า Accounting Manager คือผู้จัดการฝ่ายบัญชีนั่นเองนะคะผู้จัดการฝ่ายบัญชีเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ตรวจสอบนะรายละเอียดของงานในของพนักงานทุกๆ คนที่ทำมาก่อนจะส่งให้ฝ่ายบริหารรับทราบนั่นเองอ่านี่เขาจะเรียกว่า Accounting Manager ต่อมานะคะอ่า เอช อาร์ Manager เอช อาร์ ย่อมาจากอะไรอาจารย์เคยบอกพวกเราไปแล้ว เอช อาร์ ย่อมาจาก Human Resource Manager ผู้จัดการฝ่ายบุคคลทำหน้าที่อะไรคะ Recruit all new employee นะคะ แล้วก็ทำอะไรคะ Set Program Training นะในที่นี้หมายถึงทำหน้าที่รับพนักงานใหม่สรรหาว่าจ้างพนักงานใหม่ตามอัตราที่ขาดไปเนาะหรือว่าเป็นคนที่คอยนะคะดูแลในเรื่องของอบรม training โปรแกรมต่างๆ ให้กับพนักงานภายในบริษัท ต่อมา อาร์ แอนด์ ดี Manager นะคะ อาร์ แอนด์ ดี Manager คนส่วนใหญ่มักจะไม่คุ้นกับ อาร์ แอนด์ ดี Manager คืออะไรนะคะ ผู้จัดการฝ่ายวิจัยและพัฒนามันตรงตัวเลยค่ะ อาร์ แอนด์ ดี R นะคะ ย่อมาจาก Research Research แปลว่าวิจัย ตัว D ย่อมาจาก Develop นะซึ่งแปลว่าการพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายเนี้ยคือผู้จัดการฝ่ายวิจัยและพัฒนาทำหน้าที่คอยวิจัยเรื่องราวต่างๆนะคะภายในสภาพแวดล้อมภายในต่างๆขององค์กร แล้วก็ในเนื้อหาของงานของสิ่งที่บริษัทเนี้ยทำอยู่นะคะอ่ะต่อมานะทุกที่แหละมันจะต้องมีการขนส่งหรือว่าส่งออกสินค้านะคะในการทำงานนะก็จะมีตำแหน่งที่เรียกว่า distribution manager ผู้จัดการฝ่ายจัดส่งสินค้านะคะเห็นหน้าตายิ้มๆแบบนี้นะคะทำงานหนักเหมือนกันนะแต่เงินเดือนก็ดีด้วย เพราะจะไปเกี่ยวข้องกับทางพวกโลจิสติกการขนส่งด้านต่างๆได้อีกต่างหากการขนส่งทางรถยนต์เป็นการขนส่งทางบกอย่างหนึ่งที่คนก็ยังนิยมส่งของอยู่นะคะเพราะนั้นจะเรียกว่า distribution manager อาจารย์ทำไมเขาถึงไม่เรียกเป็น cargo คาอะไรคะ cargo ใช้กับเครื่องบินนะคะเออใช้กับเครื่องบินเท่านั้นจะใช้กับรถยนต์ไม่ได้อ่าคราวนี้มาดูต่อคำต่อมา legal manager ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายโอ้ทำไมอาจารย์ทำไมเขาถึงไม่ใช้คำว่า law หรือว่า lawyer นะคะในการพูดถึงคำว่ากฎหมาย law หรือ lawyer เนี่ยใช้ในส่วนของคนที่เป็นนักกฎหมาย ถามว่าในบริษัทเนี้ยมีฝ่ายกฎหมายแล้วมีนักกฎหมายอยู่ไหม มีอยู่ค่ะ แต่เขาไม่ได้ไปดำรงตำแหน่งทางกฎหมาย อย่างเช่นเป็นทนายความ อย่างเช่นเป็นอัยการ อย่างเช่นเป็นตำรวจนะคะ ที่จะเป็นผู้ดูแลกฎหมาย แต่ legal manager ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายในที่นี้หมายถึง เขาต้องคอยติดตามในเรื่องของการทวงหนี้ ทวงหนี้อะไรหนี้รับหนี้จ่ายนะคะเงินเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนโยบายนะคะกำหนดต่างๆของบริษัทที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ยฝ่ายเนี่ยเขาจะมาดูแลนะคะโดยที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่มีอำนาจตัดสินในเรื่องกฎหมายซะทีเดียวนะคะแต่เขาจะส่งเรื่องไปยังศาลไปยังอัยการนะคะแทนที่เขาเรียกว่าอะไรแทนที่ president จะต้องมานั่งทำเองนั่นเองอ้าวต่อมานะฮะเออ purchasing manager นะฮะอ่านว่า purchasing manager นะฮะผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนี่ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เกี่ยวกับการสั่งซื้อของสั่งซื้อสินค้าต่างๆนะคะภายในบริษัทเนาะว่าวันนี้นะคะจะต้องผลิตสินค้าตัวนี้เออแล้วจะต้องซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ผ่านซัพพลายเออร์อ่ะเออต้องใช้อะไรบ้างเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะแล้วสินค้าแต่ละประเภทแต่ละที่เนี่ยนะคะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะแตกต่างกันมากน้อยแค่มากน้อยแค่ไหนในตัวคุณภาพหรือคุณสมบัติของ สินค้าที่เราจะเอามาผลิตนะต่อมา advertising manager นะคะผู้จัดการฝ่ายโฆษณาทำหน้าที่อะไรคะอาจารย์ ส่วนใหญ่ advertising เนี่ยทำงาน co กับ marketing นะคะ marketing เนี่ยออกโปรโมชั่นมาแล้วนู่นนี่นั่นทุกอย่าง advertising โฆษณามีหน้าที่ทำการประชาสัมพันธ์ออกไปนั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้อะไรนะเพื่อให้ผู้คนเนี่ยผู้คนต่างๆ ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รู้จักกับบริษัทของเราหรือว่าสินค้าของเรานั่นเองเนาะนี่คือหน้าที่ของ advertising manager อ่ะคราวนี้ต่อมานะคะอ่า subordinate subordinate มีคำหนึ่งอะที่เรียกว่าลูกจ้างอะเออ ลูกจ้างเรียกว่าอะไร employee ที่ employee อ่ะมีลูกจ้างมีต้องต้องมีผู้ว่าจ้างถูกไหมคะผู้ว่าจ้างต่างกันนิดเดียวเอง เปลี่ยนจาก y W E เป็น Y E R ออกเสียงเป็น employer นะคะก็จะเรียกเป็นผู้ว่าจ้างได้แล้ว แต่ทีนี้อีกคำหนึ่งที่อาจารย์ยกมาก็นี้จะเป็นศัพท์ทางการหน่อยเนาะ subordinate นะคะหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชา หรือว่าจริงๆแล้วพวกเราเองนี่แหละนะคะเป็นพนักงานในแผนกต่างๆนะคะที่เปิดรับสมัครนะแล้วเราก็มาสมัครแล้วก็ได้เข้ามาทำงานนะคะตามแผนกต่างๆ ที่เราสังกัดอยู่ เรียกว่า subordinate หรือผู้ใต้บังคับบัญชาคือไม่ใช่หัวหน้า ไม่ใช่ผู้บริหาร แล้วก็ไม่ใช่ board of director ใด ๆนะคะประมาณนี้ในเรื่องของตำแหน่งงานในบริษัทต่างๆ หรือแผนผังองค์กรเนาะจะมีประมาณนี้นะคะอ่ะคราวนี้อาจารย์จะมาต่อในเรื่องของ word focus นิดนึง มีคนถามมาว่าอาจารย์คะแล้ว job vacancy เนี่ยมันแปลว่าตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครอย่างเดียวเลยใช่ไหม ถูกต้องค่ะ job vacancy คือตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร หรือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน y เป็น i เติม es เมื่อไหร่มันจะกลายเป็นอะไรคะ อดีตหรือปัจจุบันคะอ่านะเป็นอดีตหรือปัจจุบันคะอ่าไหนลองคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกอดีตหรือปัจจุบันคะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก็จะต้องเป็นอดีตถูกไหมคะเพราะว่าถือว่า job vacancy ตัวเนี้ยอาจารย์เคยสอนไปเมื่อบทที่หนึ่งถูกไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยน y เป็น es ในเรื่องของการกระทำงานเนี่ยมันจะต้องเป็นการที่เรารับสมัครไปแล้วทำไปแล้วนะคะ ในการทำงานนะในคำศัพท์ของการทำงานนะคะเออนะ job title กับ job position นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจารย์แล้วมันแตกต่างกันตรงไหนคะ หนูไม่คุ้นเลย job title นะคะก็คือชื่อตำแหน่ง job position ก็คือชื่อตำแหน่งอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความแตกต่างการใช้นี่อยู่ที่ แล้วแต่บริษัทไหนจะใช้คำไหนเท่านั้นเองนะคะอย่างเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะคุ้นกับคำว่า job position แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปสมัครงานที่อื่น แล้วเขาใช้คำว่า job title ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะนั้นมันแปลว่าชื่อตำแหน่งเหมือนกันเนาะอ่ะคราวนี้ต่อมาจาก word focus นะคะ เราจะมาเข้าในเรื่องของ main elements of a job advertisement นะคะ ประกาศรับสมัครงานเนี่ยนะคะมักจะต้องมีส่วนประกอบหรือองค์ประกอบอะไรบ้างในการที่เราจะไปสมัครงานแล้วเข้าไปในตำแหน่งนั้นๆที่เราต้องการได้อ่าเรามาดู main elements of the job advertisement กันก่อนนะคะว่าความหมายของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะอ่าดู อันแรกเลยประโยคแรกนะคะ brief introduction to the employer company คืออะไรคือสิ่งที่บ่งบอกว่า องค์กรนี้ ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะหรือเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับอะไรเป็นการบอกเล่าประวัติเกี่ยวกับองค์กรคร่าวๆนะคะเออให้กับ ผู้อะไรผู้ถูกจ้างเนี่ยหรือว่าคนที่จะมาสมัครงานเนี่ยได้รับรู้ก่อนอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรา แบบว่าเข้าไปอ่ะเข้าไปสมัครอ่ะแต่เราไม่รู้เลยนะว่าบริษัทเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอะไรเออถูกไหม มันก็ไม่ได้เราก็ยังไม่รู้เพราะงั้นเราก็จะไม่รู้ว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยตรงกับตำแหน่งที่เขาต้องการจะรับหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องมี brief introduction ไว้เพื่อบอกว่าบริษัทเขาเนี่ยเป็นบริษัทประเภทอะไรทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันที่สองต่อมา requires positions and qualifications นะคะ ก็คืออะไรคะ ประกาศรับสมัครตำแหน่งต่างๆ แล้วก็คุณสมบัติที่ต้องการนั่นเองนะคะสมมติเราจะ สมัครตำแหน่ง Marketing Officer คุณสมบัติที่เรามีเนี่ยนะ qualification ที่บริษัทต้องการเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง position คือตำแหน่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น qualification ก็จะต้องแปลว่าคุณสมบัตินั่นเอง ต่อมาในเรื่องของ remuneration and benefit นะคะ ผลตอบแทนเงินเดือนสวัสดิการผลประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อเราเนี่ยเข้ามาสมัครหรือว่าได้ถูกคัดเลือกเข้ามาภายในองค์กรนั้นๆแล้ว ต่อมา recommendations on how to apply for the job นะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นบริษัทเนี่ยที่เราประกาศรับสมัครงานเนี่ยเราแนะนำให้ทำไมคะแนะนำให้ผู้สมัครเนี่ยหรือ employee เนี่ยนะคะได้รับทราบว่าโอเค ขั้นตอนการสมัครหรือวิธีการส่งเอกสารเนี่ยต้องมาที่ไหนส่งยังไงนะคะเมื่อไหร่นะคะแล้วต้องการรายละเอียดอะไรบ้างนะคะเขาถึงเรียกว่าเป็น how to how to คืออย่างไรนั่นเองนะคะ contact detail อันสุดท้าย contact details contact detail คือรายละเอียดขององค์กร รายละเอียดขององค์กรขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขาดไปเราก็จะไม่รู้ว่าองค์กรนี้อยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ไหนมีเบอร์หรือเปล่านะส่วนใหญ่รายละเอียดของ contact detail ก็จะมีชื่อบริษัทนะคะที่อยู่เนาะเบอร์โทรศัพท์อีเมล บางที่อาจจะยังมีโทรสารอยู่ก็เป็นได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ วันนี้เนาะหรือว่าคาบนี้อาจารย์จะจบไว้แค่ตรง ห้าอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาต่อกันในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ของประกาศรับสมัครงานกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอปิดไว้ก่อน ถ้าเกิดใครมีอะไรไม่เข้าใจสอบถามอาจารย์ได้ทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีจ้า